สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนกลับมาพบกับผม TERMSIRENZER นะฮะใน RAGNAROK Gravity Thailand นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงหมวกหมวกหนึ่งนะครับ หลังจากผมก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับ ไม่มีขวดทำน้ำมนต์นะครับ ผมก็เลยไปหาหมวกหมวกหนึ่งมานะครับ เพื่อจะ ไปหาน้ำมนต์ใช้ครับ แล้วก็ไปเจอหมวกหมวกหนึ่งเขาครับ ซึ่งหมวกนั้นก็คือ นี่ครับ Devil Whisper นะครับ ความสามารถของมันก็คือ หากท่านสามารถต่อต้านแรงยั่วยุของเหล่าปีศาจได้ ท่านจะได้รับพลัง อันยิ่งใหญ่ตอบแทนนะฮะ MDef บวก3นะครับ เพิ่มค่าความต้านทานต่อ monster ประเภท Demon และ Angel ขึ้น 1%ครับ มีโอกาสที่จะได้รับไอเทม Holy Water เมื่อกำจัด monster ประเภท Demon ได้นะฮะ มีโอกาสที่จะได้รับไอเทม Curse Water เมื่อกำจัด monster ประเภท Angel ได้นะครับ รับป้องกัน3แล้วใส่ได้ทุกอาชีพนะครับ ส่วนหูนะฮะ เราไปดูกันว่ามันจะ drop ไหมอันแรก เราก็จะไปหา monster Demon กันครับ ซึ่งพายอนเนี่ยมี Demon อยู่ตัวหนึ่ง ไปดูกัน ไป ว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว ตอนฟาร์มเนี่ยครับ ผมจะทดสอบหมวกนี้กับโซฮี100 ตัว แล้วก็จะกด drop ไปด้วยนะ โอเค ไปดูกันว่ามันจะ drop ให้เราสักกี่อันนะ กับโซฮี100 ตัว กับหมวก Devil Whisper นะฮะ โอเค ไปดูกันเลย มานะครับ แล้วเราก็มาถึง map ที่เราจะทำการทดสอบนะครับนั่นก็คือป่าช้าพายอนนะครับ map โซฮี ของเรานั่นเองครับ เราก็จะมาทดสอบหมวกอันนี้อีกทีนะฮะดูกันอีกทีนะครับ หมวก Devil Whisper นะครับ โอเคครับว่ามันจะ drop น้ำมนต์ให้ผมสักเท่าไหร่ครับ ขั้นแรกแล้วก็กด buff กันเลยครับปึ๊บกด drop นะฮะปึ๊บ ไปเลย ตัวที่1 100 ตัวจะได้สักเท่าไหร่กัน ไม่ได้ ตัวที่2ไม่ได้ครับ ตัวที่3ไม่ได้ครับ4ไม่ได้ครับ โอเค ตัวที่5ไม่ได้ครับ5ตัวยังไม่ได้สักอันเลยนะฮะ เกลือจริงๆครับเซิร์ฟนี้ เดี๋ยวผม ต้องวิ่งหาแล้วนี่ ครับ ตัวที่6ไม่ได้สักทีครับตีพวกนี้ครับ เกะกะ เกะกะ เกะเกะกะ เกะกะเหรอ ครับ ตัวที่7ยังไม่มานะฮะ ยังไงมึง ตัวที่8ไม่มานะฮะ โห9ไปแล้วนะครับยังไม่มาครับ ตัวที่10ตัวที่11ก็ยังไม่มานะครับ12ผมขอตีเนี่ยฮะ มัน12ยังไม่มานะครับ13นะครับ ยังไงก็ยังไม่มาอีกนะฮะนี่กูกด drop นะ <laughs> นี่มึงจะเกลือไปไหนวะเซิร์ฟเนี้ย bot ก็เยอะ14โอ้โหเฮ้ย15ตัวที่15ยังไง ยังไม่มานะฮะ ตัวที่16ไม่มานะครับ ผมขอแคะนี่ก่อนแคะต้นไม้ก่อน ตัวที่17ยังไง ยังไม่มาอีกนะครับโอ้โหเฮ้ยเกลือเว้ย18เอาแล้วครับตีแรงหนักขึ้นไปอีกนะตอนนี้ ยังไม่มานะครับขนาดเราตีเคลียร์เร็วก็ยังไม่มา19ยังไม่ drop อีกอะอะไรวะหมวกปลอมมะเนี่ย20ก็ยังไม่ drop 21ยังไม่ drop โหยังไม่ drop อะไรวะเนี่ย22ยังไม่เห็นน้ำมนต์เลยนะฮะ23 24แล้ว25 26 27 28อะไรของมึง29 30 31 32 33 34โอ้โห34ตัวยังไม่ drop เลยครับ35โอ้โห36 drop อะไรมาให้เนี่ย เคาะเนี่ยเปลี่ยนก่อนเคาะก่อน โอ้โห37 38เฮงเกลือว่ะ โห39ครับมา1ขวด39ตัวได้1ขวด40แล้ว41 42 43โอ้โห39ตัวได้ขวดเดียว44 45 46 47อะไรวะเนี่ย โอ้โห48ได้2กระปุก48ตัวได้2ปุกนะฮะตอนนี้49แล้ว50 51ไม่นับครับไอ้นี่มันแจม52 <laughs> โอ้โห52แล้ว ตีนี่ก่อนนะ53อ่ะไม่มาครับไม่มาสักทีครับได้2ปุกเองฮะ54 55ตัวโอ้โห56 57 เดี๋ยวผมขอ57แล้ว58 59โอ้59 60 61 62 63 64 65เฮ้ย66ได้3ขวด เอาว่ะ67 68หนักหนาสาหัสเอาการนะฮะ69 70 71 72 73 74 75นี่แจม76เอ้ยได้ขวดดึงแล้ว77 เฮ้ยมอนหายว่ะ อันนี้มันแจมไม่นับครับ77ยังอยู่77แล้วผมไม่นับ <laughs> ผมไม่ได้ตีเต็มๆผมไม่นับแม่งแจม โอ้ยเยอะ78 79 80 81 82 83 84 85โอ้ยเร็วเว้ย86 87 88เอ้ยเยอะจังเว้ย89โหได้ขวดแล้วครับ โห90ได้ขวดแล้วครับมารัวๆมารัวๆมารัวๆตอนนี้มารัวๆพี่มาแล้ว91ยังไงวะเนี่ย92 93อะไรวะ94อีก6ตัวสุดท้ายนะครับ95ไม่มาวะ ไม่นับครับไม่นับครับอันนี้มันแจมครับ96มาสู้กันหน่อย ยังไงยังไง97ไม่มา98 99โอ้โหไม่มาเลยวะ ตัวสุดท้ายครับเดี๋ยว ตัวที่100ครับ มันเกิดเยอะแถมครับตัว101ตัวที่102โอ้ย102ไม่ขวดเอาโอ้โห103เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม เราไปดูผลประกอบการจากโซฮี100ตัวกับหมวก Devil Whisper นะครับ โอ้โหได้มา7ครับลบไป1นะครับเพราะเกิน100มาก็คือเฉลี่ยว่าตี100ตัวจะ drop ประมาณ6อันนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับถ้าจากตามเปอร์เซ็นต์ที่ drop นะครับที่ผมกด drop ไปกดคูณไปด้วยก็ได้อีก 50% ก็ คูณไปนะครับแล้วก็น่าจะมีคูณ item ด้วยหรือเปล่านะฮะอันนี้ครับ มันก็น่าจะเพิ่มมาอีกหน่อยนะครับก็ โอ้โหอัตราการ drop มึงเหี้ยเกลือชิบเป่งนะฮะ นี่ครับถ้าใครอยากหาน้ำมนต์ใช้ครับก็ ลองดูนะครับหมวกอันนี้นะฮะ หมวก Devil Whisper ครับ หมวกล่าน้ำมนต์ บางทีเราก็ต้องไปล่าน้ำมนต์ตามป่าช้ามาใช้ครับเดี๋ยวนี้พีทไม่สามารถปลุกเสกน้ำมนต์ใช้ได้แล้วนะฮะ เลยต้องมาล่าน้ำมนต์กันเองครับหมวกนี้ก็เป็นทางออกหนึ่งนะครับซึ่ง ผมก็มองว่ามันก็ดีนะฮะถ้าเกิดใครต้องการแบบว่าเอาไปกัน demon หรือ angel อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ช่วยได้ 1% ครับส่วนหูมันก็ไม่ได้ดูแย่นะแต่หน้าตามนะอัปลักษณ์สักหน่อยครับดูเลยครับ ดูนะครับ มันเหมือนมีตัวอะไรมาเกาะหัวเราอะไรก็ไม่รู้เหมือนมันสิงอยู่ในหัวนะฮะ โอเคครับ วันนี้ผมTERMSIRENZERครับกับหมวก Devil Whisper ครับกับตอนที่ชื่อว่าล่าน้ำมนต์7ป่าช้าขอลาไปก่อนครับ สำหรับผลประกอบการวันนี้ก็ได้มา6นะครบใน100ตัวเนี่ยได้มา6แต่ในตัวที่7ผมตีเกินมานะครับ ก็ใครสนใจอยากจะหามาใส่มาลองดูก็ได้ครับตอนนี้ช่วงนี้ก็ น้ำมนต์ก็แพงนะครับ จะใช้จะเคาะอะไรกันก็ระวังดีๆครับแม่งเป็นพีททำน้ำมนต์ไม่ได้นี่แม่งจะเป็น ดอยอะไรก็ไม่เข้าใจนะฮะจริงๆ คือผมก็ไม่เข้าใจนะแบบว่าทำไมเขาต้องเอาคนขายขวดออกนะฮะ คือจริงๆเอาเวลาไปคิดเรื่องแบบจะไปแก้บอทนะครับ น่าจะดีกว่านะครับมากลัวแบบ อะไรก็ไม่รู้นะโอเคครับวันนี้ผมTERMSIRENZERลูกบุญเติมขอลาไปก่อนนะครับ โอเคแล้วมีอะไรน่าสนใจใหม่ๆจะมาแนะนำให้ผู้ชมรับทราบกันอีกคราวหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณทุกคนนะครับที่กด Subscribe ให้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้มากนะครับยังไงลุงก็จะทำคลิปต่อไปนะครับถ้ามีอะไร ดีๆน่าสนใจมานำเสนอก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ยังไงก็ชอบก็ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์คลิปนะครับ ให้ลุงด้วยก็ได้นะฮะไม่ต้องเกรงใจนะครับแล้วก็ <coughs> อย่างน้อยมันก็เป็นกำลังใจให้ลุง อยากทำต่อนะครับ แต่จริงๆลุงก็ทำอยู่แล้วนะครับ ไม่มีคนดูลุงก็ทำนะฮะ <laughs> จริงๆมันก็คือไดอารี่อันหนึ่งนะครับ YouTube ของลุงเนี่ย มันก็ไม่ใช่แบบว่าต้อง strict ว่าเป็นอะไรมากมายนะ โอเคครับ วันนี้ผมไปแล้ว ไปจริงๆแล้ว พร่ำนาน โอเคครับ ไปแล้วนะ มีอะไรก็คอมเมนต์ถามมาแล้วกัน ถ้าสงสัย โอเค ไปละ บายบาย